ดูตัวอย่างดู แบบฝึกหัดข้อที่สอง นิสา กับสิริ Energetic นี่แปลว่ากระตือรือร้น ใช่ไหมคะ อ่า energetic แปลว่า active มีความหมายตรงกับคำว่า active จะจะกระตือรือร้นนะ ก็คือประโยคนี้ต้องการบอกว่านิสาเนี่ยคือกระตือรือร้น ตื่นตัว เหมือนเหมือนกับที่สิริ รู้สึกตื่นตื่นตัว เพราะว่าในที่นี้ต้องการเปรียบเทียบขั้น positive ใช่ไหมคะ เรารู้แล้วว่าต้องใช้ as ถูกต้องไหม ทีนี้ ง่ายดายเหลือเกิน ถ้าบอกเป็นประโยคทั่วๆไปยังไม่มีการเปรียบเทียบก่อนอลองไล่กันทีละขั้นทีละตอน นิสา felt energetic ใช่ไหมคะ แค่บอกว่านิสาเนี่ยรู้สึกกระตือรือร้นรู้สึกตื่นตัว ไม่ต้องการบอกว่า energetic เท่ากับสิริล่ะ ก็เป็น นิสา felt as energetic as สิริ ต่อด้วย exercise ข้อที่สาม She has done as many pictures as she has อันนี้เราเพิ่ง เรียนจบกันไปตะกี้นี้นะคะ การเปรียบเทียบ ว่ามากเท่ากัน ต้องการบอกว่ามากเท่ากัน ในที่นี้คือมีรูป อขอโทษค่ะ ได้วาดรูปจำนวนมากเท่ากันใช้ many กับนามนับได้ many แปลว่ามาก ตามด้วยนามนับได้ ถ้าเกิดว่าต้องการ บอกว่าได้ทำหรือได้มีอะไรที่มากเท่ากัน แต่สิ่งที่มีนั้นเป็นนามชนิดนามนับไม่ได้ ตรงนี้ต้องเป็น อะไรคะ ต้องเป็น many เป็น much นะคะ อาจมาดูตัวอย่างไม่ใช่ตัวอย่าง exercise ที่สี่ ทีนี้เป็นการเปรียบเทียบในรูปปฏิเสธละ เปรียบเทียบว่า เท่ากันในรูปปฏิเสธ เปรียบเทียบคำกริยาวิเศษด้วยนะเนี่ย คำตอบที่ได้คือ I don't drive as fast as you ฉันขับรถไม่เร็วเท่าที่คุณขับ ดู exercise ที่ ห้า ค่ะ Her room is not โจทย์เขาให้มาต้องการให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นรูปปฏิเสธ verb to be ตามด้วย not ถ้าเป็นการเปรียบเทียบคำกริยาวิเศษในรูปปฏิเสธก็ต้องใช้ verb ช่วยหรือ verb to do ตามด้วย not เมื่อเปรียบเทียบคำคุณคำคุณศัพท์หรือกริยาวิเศษก็ต้องเป็น verb to be ตามด้วย not. Her room is not as large as my room. ยังมีอีกสองขั้นในการเปรียบเทียบ ขั้นต่อไปคือ ขั้นเท่ากัน ขอโทษค่ะ คือขั้นกว่า ขั้นกว่านี่คือ comparative เนาะ คือ comparative ในการเปรียบเทียบขั้นกว่า ก็เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเปรียบเทียบขั้นเท่ากัน ขั้นกว่า หรือขั้นสูงสุดมากที่สุดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น positive comparative หรือว่า superlative เนี่ย เราก็จะเปรียบเทียบพวกคำนามใช่ไหม ว่านามสองสิ่งหรือมากกว่านั้น เท่ากัน มากกว่ากัน น้อยกว่ากัน หรือหนึ่งเดียวนั้นมากกว่า หรือดีที่สุดกว่าอีกจำนวนมากมาย อันนั้นคือขั้นที่สุด แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูถึงขั้นกว่ากันก่อน ขั้นกว่านี้หมายถึงการเปรียบเทียบคุณลักษณะ อาการระหว่างนาม คน สัตว์ หรือสิ่งของสองสิ่ง หรือว่ามากกว่า ว่าน้อยกว่ากัน มากกว่ากันอย่างไรนะคะ บอกว่ามากกว่ากัน น้อยกว่ากันอย่างไรเนี่ย ก็ดูไปตามความหมายของคำคุณศัพท์ หรือและก็คำกริยาวิเศษที่เราใช้มาเปรียบเทียบที่เราใช้มาเรียบเรียงในโครงสร้างประโยคเรามาดูโครงสร้างประโยคกัน เริ่มที่บอกเล่าก่อน เริ่มที่เรื่องง่ายๆก่อน เหมือนเดิม เหมือนเดิม โครงสร้างประโยคเหมือนเดิม มีนามที่หนึ่ง มีนามที่สอง ต้องใช้ verb to be หรือ linking verb เหมือนเดิม ก็เราเปรียบเทียบ คุณศัพท์ เปรียบเทียบ adjective นี่นา ใช่ไหม โครงสร้างประโยคก็ต้องเป็นอย่างนี้เสมอ ประธาน verb to be หรือ linking verb ตามด้วยคำคุณศัพท์ ต้องการบอกว่านามที่หนึ่งนี้นะ มีคุณลักษณะ ที่มากกว่าหรือน้อยกว่า ที่มากกว่าหรือน้อยกว่า นามอีกนามหนึ่ง นักเรียนต้องมีเทคนิคอะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วล่ะ เข้าไปแต่งเติมในโครงสร้างประโยคนั้น เพื่อบ่งบอกความหมายตามที่ต้องการ เพื่อบ่งเพื่อบ่งบอกความหมายว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า นั่นก็คือต้องเติม er หน้าคำคุณศัพท์ หรือไม่ก็มีคำคุณศัพท์บางประเภทที่ต้องเติม more ไว้ข้างหน้า เมื่อต้องการบอกว่ามากกว่า ส่วนถ้าต้องการบอกว่าน้อยกว่า เราต้องเติม less ไว้หน้าคำคุณศัพท์นั้นๆ เติม er กับเติมเติม er ไว้ท้ายคำกับเติม more ไว้หน้าคำบอกว่ามากกว่า ถ้าต้องการบอกว่าน้อยกว่าเติม less ไว้หน้าคำ อันนี้ส่วนนี้ครูแจกแจงให้ฟัง แปลให้ฟังนะคะ เป็นหน้าที่ที่นักเรียนต้องเลคเชอร์ลงไปนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันสิ John is หรือจะใช้ linking verb แทนก็คือคำว่า seems แปลว่าอะไรดูเหมือน ใช่ไหมคะ ดูเหมือน John is or seems นะ uh, wiser than she บอกว่า จอห์นเนี่ยดูฉลาดกว่าเธอคนนั้นนะคะ จอห์นเนี่ยฉลาดกว่าเธอคนนั้น อันนี้บอกความมากกว่า บอกความมากกว่า ตามโครงสร้างประโยคที่ครูแจกแจงไว้ให้ข้างบน ทีนี้ในภาษาอังกฤษที่มีคำศัพท์อยู่มากมายหลายคำนี่นะคะ มันจะมีคำที่บางกลุ่มที่ต้องเติม er ท้ายคำ คำบางกลุ่มต้องเติม more หรือว่า less หน้าคำ ทีนี้เทคนิคตรงนี้เดี๋ยวครูจะแจกแจงไว้ท้ายชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เรามาเรียนกันเรื่องโครงสร้างประโยคก่อน เรียนกันเรื่องโครงสร้างประโยคในการเปรียบเทียบก่อนนะคะ ต่อไปเราค่อยลงลึกถึงรายละเอียดในการเติมคำเพื่อเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งตอนท้ายชั่วโมง อ่ะมาดูโครงสร้างประโยคเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ในรูปปฏิเสธต่อ เหมือนเดิมทุกประการกับโครงสร้างประโยค การเปรียบเทียบคนคุณคำคุณศัพท์ขั้นกว่า ในรูปประโยคบอกเล่า เพียงแต่มี not ต่อท้าย verb to be เท่านั้น ก็มันต้องการแสดงให้เป็นรูปปฏิเสธนี่มันต้องมีคำว่าไม่เข้าไปต่อท้าย โครงสร้างประโยคทั่วๆไปแล้วก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า not ตัวนี้ต้องตามกลุ่ม verb ช่วย หรือว่าต้องตาม verb to be ในประโยคที่ verb to be ทำที่เป็น verb แท้ที่ต้องตามด้วยคำคุณศัพท์ เวลาที่ครูแจกแจงเนี่ยครูจะไล่ไล่ไล่จากเรื่องง่ายๆไปสู่เรื่องยากจะไล่ให้ฟังตลอดเพื่อนักเรียนรู้ถึงต้นตอของประโยคแต่ละชนิดนะคะ ให้พยายามฟังนะอ่ะเรามาดูตัวอย่าง Jim is not more powerful than any other person in that town บอกว่าจิมเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจมากกว่าใครๆในเมืองนั้นเลยนะคะแปลภาษาง่ายๆจิมก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าใครในเมืองนั้นเลยนะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องเข้าใจในการในโครงสร้างเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะมีเพียงเท่านี้ในขั้นกว่านะคะ เทคนิคเสริมเข้ามาที่ต้องรู้ก็แค่การเติม er ไว้ท้ายคำเมื่อต้องการบอกว่ามากกว่า หรือว่าต้องเติม more ไว้หน้าคำเมื่อต้องการบอกว่าหน้ามากกว่า ส่วน less เนี่ยต้องการบอกว่าน้อยกว่าให้เติมหน้า adjective ได้เลยนะคะ ตรงส่วนนี้แหละเติม er กับเติม more เนี่ยแหละที่ต้องมารู้กันอีกทีว่าเอ๊ะคำประเภทไหนบ้างถึงต้องเติม er คำประเภทไหนบ้างถึงต้องเติม more นะ เดี๋ยวอดใจรอนิดหนึ่ง ต่อไปเรามาดูกันเรื่องการเปรียบเทียบคำกริยาวิเศษในขั้นกว่าก่อนอ่ะเริ่มที่เรื่องง่ายๆ เรื่องที่เป็นประโยคบอกเล่า รูปที่เป็นประโยคบอกเล่าก่อน ก็คือเหมือนกับที่เราเรียนกันมาตอนแรกในเรื่องการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันนะ ในเรื่องการเปรียบเทียบคำกริยาวิเศษขั้นเท่ากันนะตรงส่วนเนี้ย ตรงส่วนที่เป็นประธานนามที่หนึ่งมีมี verb แล้วก็นามที่สองเนี่ยเหมือนเหมือนกันหมดทุกขั้นตอนทุกขั้นการเปรียบเทียบอะค่ะ แต่ว่าส่วนที่ต่างกันคือ ส่วนที่ต่อท้าย verb นี่เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นขั้นเท่ากันก็วางหน้า วาง as ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังคำกริยาวิเศษใช่ไหม แต่เมื่อเป็นขั้นมากกว่าเนี่ย ก็เหมือนเดิม จะต้องเติม er หรือ more ไว้ข้างหน้าเพื่อบอกว่ามากกว่า ต้องเติม er ไว้ท้ายคำหรือ more ไว้ข้างหน้าเพื่อต้องการบอกว่ามากกว่า แล้วก็เติม less ไว้ข้างหน้าคำกริยาวิเศษได้เลย ไม่ต้องการบอกว่าน้อยกว่า แล้วก็ต้องตามด้วย than และนามที่สองเหมือนเดิม ส่วนเนี่ยคำว่า than เนี่ยนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญมาก ขาด than ไปเนี่ย ต่อให้มี er ท้ายคำหรือ more หน้าคำก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องการเปรียบเทียบว่านามที่หนึ่งกับนามที่สองเนี่ยมากกว่ากันยังไงนะคะ ถ้าขาดคำว่า than ไปเนี่ย อันนี้คือส่วนที่สำคัญ อ่าเรามาดูตัวอย่าง Nina can speak Thai better than her sister. บอกนีน่าเนี่ยพูดไทยได้ดีกว่าน้องสาวของเธอ นามที่หนึ่ง ส่วนที่เป็น verb can speak ตรงนี้มีประโยคตัวอย่างมีกรรมมารองรับ มีส่วนเติมเต็มมารองรับนะอ่าต่อไปส่วนขยาย ครูทำสีไว้ให้นักเรียนเห็นโครงสร้างประโยคได้ชัดเจนนะ better คำกริยาวิเศษขั้นกว่า ตามด้วย than ตามด้วยนามที่สอง มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง นามที่หนึ่ง verb ส่วนเติมเต็ม ส่วนขยาย ในขั้นกว่า ต้องการเปรียบเทียบคำกริยาวิเศษ carefully นี่คือคำกริยาวิเศษ เติม more ข้างหน้า เพื่อเปรียบเทียบว่า ประธานได้ทำกริยานี้ ที่มีลักษณะอาการเช่นนี้ คือ carefully นี้มากกว่า ใครบางคนอีกคนหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ท้ายประโยค อ่ะ เรามาอ่านทั้งประโยค John reads the passage more carefully than he did.